กฎของการใช้แม่น้ำนิลในคืนลอยกระทง สวัสดีค่ะ เราชื่อปลอยฝน เรียกว่าฝนเฉยๆก็ได้ นี่ก็คือวันลอยกระทงแล้ว หลังจากไม่ได้ลอยมา2 ปีกว่า เพราะติดทำโอทีตลอด จนไม่รู้แล้วว่าจะไปลอยที่ไหน เพราะมัวแต่ทำงานนี่แหละ <laughs> แต่ช่างเถอะ เดี๋ยวก็หาที่ลอยเองได้นั่นแหละ ในขณะที่ในคืนลอยกระทงช่วง2 ทุ่มกว่าได้ ฉันก็ได้นั่งรถเมล์มาลงที่ป้ายหนึ่ง แล้วเดินเดินหาเพื่อจะได้ที่ลอย ก็แอบวังเวงน่ากลัวเหมือนกันแฮะ ฉันได้ไปสะดุดตากับป้ายทางเข้าที่เขียนว่าแม่น้ำนิล ซึ่งก็ไม่เคยได้ยินชื่อเลย แต่รู้สึกน่าสนใจ ฉันเลยเดินเข้าไปทางเข้าพร้อมกับกระทงที่นั่งทำเอง และชุดไทยตัวที่ฉันอยากใส่มานานแล้ว ยังไม่ทันได้เข้าไป ก็มีชายชราท่านหนึ่งใส่ชุดไทยโบราณ หน้าตาก็โบราณอย่างกับหลุดมาจากยุคสุโขทัยแน่เขาหยุดฉันไว้แล้วมามอบกระดาษใบหนึ่งให้ฉัน แล้วมีท่าทีว่าต้องอ่านเท่านั้น ฉันเลยลองอ่านเพื่อความสบายใจ กฎของการใช้แม่น้ำนิลในคืนลอยกระทง กฎข้อที่ 1 ห้ามส่งเสียงหรือพูดคุยสนทนากับใครเป็นอันขาด กฎข้อที่ 2 ต้องทำตัวกลมกลืนกับผู้คนในนั้นไว้ เพราะคนพวกนั้นไม่คุ้นเคยกับคนสมัยใหม่ กฎข้อที่ 3 ต้องใส่ชุดไทยเท่านั้น หากท่านใดไม่ได้ใส่มา ให้ไปยืมชุดที่ห้องตรงซ้ายมือทางเข้าได้ หากท่านใดใส่มาแล้วก็ไม่ต้อง กฎข้อที่ 5 หากนำของสมัยใหม่เข้าไป เช่น โทรศัพท์มือถือ นาฬิกา แม้กระทั่งกระเป๋าสตางค์ หรืออะไรต่างๆที่ไม่เข้ากับยุคสมัยโบราณ ให้นำฝากไว้ในกล่อง แล้วคนดูแลตรงทางเข้าจะเฝ้าไว้ให้ กฎข้อที่ 5 อย่าลืมซื้อของอะไรในนั้นกลับมา ไม่งั้นชีวิตท่านอาจไม่สงบสุข กฎข้อที่ 6 จงทำตัวกลมกลืนให้เข้ากับคนสมัยโบราณ เป็นแม่หญิงต้องสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ท่านชายก็ทำตัวให้สมกับเป็นผู้ดี ไม่ทำตัวกร่าง หรือท่าทางแปลกๆ กฎข้อที่ 7 ห้ามจ้องไปในแม่น้ำนานเด็ดขาด หรือสัมผัสกับน้ำ กฎข้อที่ 8 เมื่อลอยกระทงขอพรหรืออะไรเรียบร้อยแล้ว ให้รีบออกมาทันที แล้วอย่าหันหลังกลับไปมองเด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม วิ่ง วิ่งเท่านั้น นี่คือกฎทั้งหมด ขอให้ท่านปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ไม่งั้นเราจะไม่รับรองชีวิตของคุณ สุขสันต์วันลอยกระทง เมื่อฉันได้อ่านจบก็ต้องอึ้งไปสักพัก เพราะมองหน้าชายชราคนนั้นอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่เราก็เชื่อฟังคนเฒ่าคนแก่มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็เลยยอมทำตามแต่โดยดี แล้วจึงนำโทรศัพท์และกระเป๋าสตางค์ที่พกมาฝากไว้ให้ ทางชายชราคนนั้นเองก็ทำท่าทีว่าจะช่วยดูแลรักษาให้อย่างดี จากนั้นฉันก็เดินเข้าไปตามแสงไฟ เมื่อเข้ามาก็ต้องร้องโอ้โห บรรยากาศ ผู้คน หรืออะไรก็ตามอย่างกับหลุดเข้ามาในยุคไทยโบราณ จนอยากตะโกนออกมาดังๆ แต่ข้อความกฎก็แวบเข้ามาในหัวว่า ห้ามส่งเสียงดังหรือพูดคุย อีกอย่างนะ ต้องปฏิบัติให้เหมือนแม่หญิงโบราณ ต้องสงบเสงี่ยมเหมือนผ้าที่พับไว้ ฉันจึงเดินหน้าต่ออย่างเรียบร้อย คาดว่าน่าจะกลมกลืนไปกับคนอื่นๆแล้วล่ะ ในระหว่างทางที่จะเดินไปนั้น ก็จะมีแต่คนเข้ามาพยายามคุยและขายของให้ฉัน ฉันก็ต้องทนเงียบและมีท่าทางเหมือนแม่หญิงโบราณต่อไป ถึงแม้จะไม่ค่อยชินและเริ่มรำคาญสักเล็กน้อย แต่ก็ต้องอดทนต่อไปจนผ่านฝูงชนมาได้สักที ในที่สุดก็มาถึงแม่น้ำสักที ฉันนั่งลงอย่างเรียบร้อย ถือกระทงแล้วสวดขอพร ให้สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของฉัน และขอขมาพระแม่คงคาหากฉันล่วงเกินไป อธิษฐานเสร็จฉันก็วางกระทงลงบนแม่น้ำโดยที่ไม่แม้แต่จะมองหรือแตะ เมื่อฉันลุกขึ้นมากำลังจะกลับ เบื้องหน้าที่ฉันเห็นคือภาพบรรยากาศสวยงามเมื่อกี้กลับกลายเป็นค่อยๆดำมืด มีมือซีดเผือกเหมือนกับศพนับร้อยพยายามเข้ามาหาตัวฉัน รออะไรล่ะ วิ่งสิ ฉันสับขาวิ่งสุดแรงเกิดโดยไม่แม้แต่จะเหลียวมองหลัง ผู้คนที่มีชีวิตชีวาค่อยๆทยอยเปลี่ยนไปเป็นเหมือนศพ จ้องมองมาที่ฉันเหมือนจะพาไปอยู่ด้วย ฉันกลัว ฉันแพนิคมากๆ แต่ก็ได้แต่กลั้นเอาไว้ ภาพค่อยๆน่ากลัวไปเรื่อยๆ มีแต่เลือด ศพ คนตาย กองไฟ หรือผี ฉันไม่ได้โกหกจริงๆนะ เหมือนฉันจะเห็นผีเข้า แต่ก็ไม่กล้ามองหน้ามาก เพราะมันโคตรจะขนลุกเลย เมื่อไหร่จะถึงทางออกสักที ทำไมมันยิ่งไกลกันนะ หรือฉันคิดไปเอง ฉันคร่ำครวญอยู่ภายในใจ แต่ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ มันทรมานมากนะ ที่เราอยากจะกรีดร้อง แต่ก็ทำไม่ได้ กฎที่ห้ามส่งเสียงยังชัดเจน เสียงกระซิบมากมายพูดขึ้น ฉันโคตรแพนิคไม่คิดว่าชีวิตนี้จะมาเจออะไรแบบนี้ มาอยู่กับพวกเราสิ จะไปไหนแม่นาง มากับพวกเรา แม่นางช่างงดงาม มากับพวกเราสิ แม่นางมาคนเดียวงั้นหรือ ไม่กลัวเหรอแม่นาง ข้าไม่เคยเห็นแม่นางแบบเจ้าเลย กิริยาเป็นม้าดีดกะโหลกเชียว กิริยาไม่งามเลย เมื่อครู่กิริยายังอ่อนช้อย เป็นอะไรไปซะแล้วล่ะแม่นาง เมื่อครู่ยังดูดีอยู่เลย มาสิ มา พวกเราต้องการให้แม่นางมาอยู่ด้วย จะรีบไปไหนกัน มานั่งกับข้าก่อนสิ เสียงกระซิบน่าขนลุกยังคงดังก้อง ในที่สุดฉันก็เห็นทางเข้า เจอท่านเฒ่าคนนั้นยืนรออยู่ด้วยท่าทางไม่กลัวอะไรเลย เหมือนยืนรอช่วยฉันอยู่เลย พอฉันวิ่งไปถึงระยะฉันก็รีบหลบหลังเขาด้วยความกลัวสุดขีด แต่จู่ๆร่างพ่อเฒ่าคนนั้นก็ค่อยๆกลายเป็นชายหนุ่มรูปงาม แต่งกายดี และเริ่มร่ายคาถาอาคมสักอย่าง ทำให้พวกนั้นต่างกรีดร้องแล้วกลับเข้าไปอยู่ในเขตที่ถูกกักขังไว้ พอชายคนนั้นได้ร่ายคาถาอาคมเสร็จ ใบหน้าคมหล่อได้มองหน้ามาหาฉันแล้วส่งยิ้มให้บางๆ แม่นวลของพี่เอ๋ย เจ้าอย่าได้กลับมาอีกเลย ขวัญเอ๋ยขวัญมา เขาพูดแค่นั้นแล้วคืนกระเป๋าและโทรศัพท์ให้ฉัน มือหนาได้ลูบหัวกอดปลอบโยนอย่างอบอุ่น อ้อมกอดนั้นรู้สึกคุ้นเคยอะไรเช่นนี้ พี่ไปแล้วนะ เขาบอกลาฉันแล้วค่อยๆเลือนหายไป ฉันล้มลง อึ้งอยู่นานกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขับเข้ามา เป็นชายหนุ่มที่ขับผ่านมาทางนี้ เขาถอดหมวกกันน็อกออกมา ใบหน้านั้นคลับคล้ายคลึงกับชายโบราณเมื่อครู่ ราวกับเป็นคนเดียวกันที่กลับชาติมาเกิด เฮ้เธอ เป็นอะไรหรือเปล่า มานั่งคนเดียวอะไรตรงนี้อันตรายนะ สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ โอ้ยเรื่องนี้จะดีมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเอามาอ่านตอนลอยกระทงใช่ปะโหแต่อีก2 เดือนนะเนาะ <laughs> อ๋อ ต้องไล่ตั้งแต่ทำ